วัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูตามคำขอนะครับ ตามนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เฮาก็ต้องมาตำน้ำพริกกันก่อนนะครับ
โอเค
นี่ครับ เครื่องปรุงก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็อันดับแรกเฮาก็เอาพริกลงก่อนนะครับ เพราะมันตำยากครับ เอาพริกลงก่อนเลยครับ พริกถ้าจะตำหื้อแหลกก็ต้องแจ้น้ำก่อนนะครับ มันตำบ่ได้ครับ ตำบ่แหลกง่าย มันจ้าครับ เนี่ยฮะ กำเดียวแจ๋วเลยฮะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเลยครับ ใส่แตนผิวมะกรูด แล้วก็ใส่ขมิ้นไปเลยฮะ หนึ่งแง่ง เพื่อความเหลืองครับ โอ้ <laughs> บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ปิวมันไปหน่อย <laughs> ล้างใส่ใหม่ครับ นี่ครับ เราก็ใส่ข่าครับ ใส่ข่าลงไปครับ ข่าจะไคร้ใส่ไปเลยครับ ข่าจะไคร้ พริก ใส่ให้หมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวหอมแดงนี่เราใส่มะลูนนะครับ เราต้องซอยก่อนครับ ก่อนจะตำนี่เราต้องซอยก่อน อันนี้จะเด้งครับ ครับนี่เราก็ใส่หอมแดงครับ หอมแดงนี่ต้องซอยนะครับ อันนี้โดยอย่าเด้งอย่างตะกี้ครับ <laughs> ตะกี้ลืมซอย ต้องซอยก่อนใส่ครับ นี่ฮะ ใส่แล้วก็ใส่ ตำง่ายครับ ถ้าอยากให้มันอันนี้ก็เขาว่าหื้อใส่เกลือครับ เวลาตำน้ำพริกเขาหื้อใส่เกลือเลยครับ มันจะได้ตำง่ายและแหลกเร็ว
โอเค
เนี่ย จะไปหนึ่งจ๊อน ไปหนึ่งจ๊อนแล้วก็ตำต่อครับ ต๋ำไปเรื่อยๆ ครับ ครับ หลังจากตี้ว่าแหลกแล้วนะครับ เฮาก็มาใส่พริกไทยดำครับ เพื่อความเผ็ดฮ้อนครับ ไทยดำเฮาใส่ไป 1 จ๊อนครับ 1 ช้อนชา นะฮะ บ่มนะ แล้วก็ขาดบ่ได้แหมอย่างครับ ผงชูรส 1 ช้อนครับ แหมอย่างครับ <laughs> กะปินะ กะปิต้องใส่ครับ เพราะคั่วกลิ้งเป๋นอาหารใต้ครับ นี่ฮะ ใส่ไป 1 ช้อนชา อันนี้ก็ต๋ำครับ ต๋ำแหมรอบ ต๋ำให้เข้ากั๋นครับ ครับ เสร็จแล้วครับ น้ำพริก นี่ฮะ จะออกเหลืองๆ ส้มๆ นะครับเนาะ น้ำพริก อะไรวะ แก๋งคั่ว น้ำพริกคั่วนี่นะ คั่วกลิ้ง พอดีมะกรูดบ่มีครับ ก็เลยใส่ใบเอานะครับเนาะ ต๋ามแต่สาบมะกรูดหน่อย สาบใบมัน
โอเค
ครับ กำนี้ก็มาเริ่มผัดครับ เริ่มผัดกั๋นเลยครับ ใส่น้ำมันครับ ผัดน้ำพริกก่อน คั่วกลิ้งนี่จะต้องแห้งๆ ครับ เฮาบ่ใส่น้ำมันนักครับ รอน้ำมันฮ้อนครับ กำนี้ก็เอาน้ำพริกใส่เลยครับ ผัดครับ ผัดน้ำพริกให้หอมเลยครับ หลังจากตี้หอมแล้วก็ เฮาก็ใส่เนื้อนะครับ เนื้องัวนี่นะ เนื้องัวปั่นบดละเอียดครับ ใส่เลยครับ <coughs> หอมพริกขึ้นมาเลยครับ แสบคอเลย <laughs> อันนี้ก็คั่วไปเลยครับ คั่วกลิ้ง มันต้องกลิ้งได้นะครับ คั่วกลิ้งเนี่ย คั่วกลิ้งต้องมีสีเหลืองจากขมิ้น ลงไปครับ เราจะผัดจนแห้งเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ นี่เลยครับ ซอสผัด Nanto ใผตี้ยังบ่ฮู้สูตรเตื้อก็ ผมปล่อยสูตรไปแล้วนะครับ ต้องไปดูคลิปย้อนหลังนะครับเด้อ
โอเค
ใส่ไปเลยฮะ บ่ต้องปรุงหยังครับ ใส่แค่นี้ครับ ซอสผัดอเนกประสงค์ สูตร Nanto ถ้าใครไม่เคยดูสูตร ย้อนดูวิดีโอคลิปหลังๆ ครับ คลิปก่อนๆ <laughs> คลิปก่อนๆ หอม หอมจริงๆ ครับ ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ เอาจ๋นแห้งครับ ระหว่างนี้มันก็เริ่มไหม้ก้นก็ เฮาก็เบาไฟได้ครับ นี่เริ่มก็จะแห้ง เริ่มแห้งเรื่อยๆ ครับ ขออนุญาตกิ๋นน้ำเก๊กฮวยก่อนนะครับ วันนี้มีน้ำเก๊กฮวยครับ ชื่นใจครับ จิ๊นงัวนี่ อภินันทนาการจากน้องก้อยคนงามนะครับเด้อ เปิ้นเอามาหื้อเป๋นกิโล บ่ใจ้ฮู้ครับ มันเป๋นเศษเนื้อครับ ก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ โอ้โห สีสันมาแล้วครับ แหมอย่างครับ พริกชี้ฟ้าซอย นี่ มีสีเขียวกับสีแดงครับ มันตึงดูดีดูงามครับ ลำเลยครับ นี่ เสร็จครับ ปิดไฟครับ ถือว่าเสร็จแล้ว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ตักใส่จานก่อนครับ ถ้าบ้านเฮาก็อย่างครับ หนามเลียบเนี่ยนะครับเนาะ แล้วนี่มันเป๋นคั่วกลิ้งเนาะ ตังใต้ก็คั่วกลิ้ง ตังเหนือก็หนามเลียบ นี่ก็เหมาะขนาดครับ โอ้โห สุดยอดครับ อ๋อครับ มากิ๋นตวยกั๋นนะครับเด้อ ขออนุญาตไปกิ๋นกับน้ำเก๊กฮวยก่อนนะครับเนาะ บ๊ายบายครับ